หมายถึงว่า half ไฟนี้หรือว่าทั้งทั้งหมดที่อยู่หุ่นมาวันนี้
ทั้งหมดอะ คือแบบ เอ็ม บี เค ยู ก็จะสบายกว่านี้หน่อย แล้วก็ตรง บี เค เอฟ ซี ยู ก็จะแข็งหน่อย แต่อันเนี้ยมันอยู่กึ่งกลางพอดีอะ ซึ่งไงว่าอันนี้เหมาะกับ character you เลย มันดูไม่ cheap อะแล้วก็คนไทยก็ใส่ได้
ระฆังยกที่หนึ่งเริ่มครับ
This bout is scheduled for three rounds of Muay Thai action. ชก Muaythai ทั้งหมด สาม ยกครับ
Saman Ashouri มุมแดงครับ รูปร่างนี่ สูสีกันครับ ความสูง น้ำหนัก หกสิบเอ็ดกิโลกรัม เอาละครับขยับขยับนะครับทางด้าน Lerdsila สามานเตะขวา ล่างสักทีหนึ่งครับ เฉียดเฉียดครับ ตกหมัดหนึ่งสองครับ Lerdsila มาเล่นของสูงครับ บาทาเข้าที่ก้านคอครับยังติดแขนอยู่ครับ ขยับขยับ เมื่อแทงเข้าซ้ายที่หนึ่ง Lerdsila โอ้ยครับขึ้นก้านคอเหมือนกันครับ อ๋อครับคืนซ้ายก้านคอเหมือนกันครับทั้งคู่อะ สามานตัดล่างครับมาออกอาวุธนี่เนียนตาดีเหลือเกินครับทางด้านสามาน บ่งบอกถึงว่าการเดินทางมาชกในประเทศไทยนี่การมาฝึกฝนเรียนรู้ศิลปะ Muaythai เนี่ย น่าจะนะเอาครับขึ้นซ้ายข้างบนครับมาขยับเข้าหาครับบอกสบายว่างั้นนะ Lerdsila แข้งซ้ายทักทายก้านคอไปสักทีหนึ่งครับ ยังเดินสบายอยู่ครับขยับขยับจะออกแข้งแต่ว่า เข้าชกแล้วเข้าประกบวงในดูวงใน กรรมการบอกแยกครับยกแรก เอาละครับฮุกซ้ายขวา สามาน Lerdsila ถีบซ้าย เบาๆสกัด ขยับเข้ามาแทงเข่าครับสามาน ขยับขยับครับไม่ได้จังหวะโอ้ยครับขึ้นแข้งซ้ายด้านบนครับสามานยังเดินหน้าหน้าเข้าหา หัวสะบัดครับแต่บอกว่ายังสบายว่างั้นเหรอ เอาละครับเล่นของหนักกันแล้วครับยกแรกคู่นี้ครับ เอาละครับ Lerdsila ยับซ้าย กระตุกเหลี่ยมครับ สามานล้มไปอยู่ด้านล่าง โอ้ต้องระวังแข้งกันแล้วครับคู่นี้เอาละครับกระแทกซ้ายไปหน้าที่หนึ่งซามาน Lerdsila ยิ้มครับบอกสบาย ออกหมัดขวาที่หนึ่งซามาน ขยับขยับครับแต่ซามานฉากออกมาซะก่อนครับถีบท้องที่หนึ่งครับ Lerdsila หมดยกครับที่หนึ่งครับ นี่มาดูภาพช้ากันเนี่ย เล่นของสูงกันนะครับคู่นี้ฮะ เรามาชมยกที่สองครับ คู่นี้นี่ มาใครพลาดนี่มีถึงนับนะฮะ
นี่ค่ะ
อาวุธออกกันหนักๆครับในยกแรกฮะ
ท่านพิทยาเพ็ญประชุม
มุมแดงนี่เป็น Saman Ashouri ครับจากประเทศอิหร่านครับ
มอบรางวัลให้กับผู้ชนะ
ใช่ค่ะ
ผู้ชกของเขาก็ Lerdsila ท็อปทีมภูเก็ตครับ
ท่านพิทยา
จากประเทศไทยครับมุมน้ำเงิน
เพ็ญประชุมครับ
เพ็ญประชุมใช่
เพ็ญประชุม
ยกที่สองครับ คู่นี้ชกในพิกัดน้ำหนักหกสิบเอ็ดกิโลกรัมครับออกครับ Lerdsila แข้งซ้ายขึ้นบนกวนกวนคู่คู่ไว้ก่อนครับ ซามานเดินหน้าเข้าหาครับออกแข้งขวาแล้วครับเลิศ ซามานจับขาได้ครับ กรรมการแยกออกมาว่ากันไม่ครับเอาละครับขึ้นซ้ายด้านบนทีครับติดติดแขนของซามานเนี่ย ถีบซ้ายที่หน้าท้องทีหนึ่งครับ Lerdsila Saman ขยับขยับยิงหมัดไม่โดนครับ ตีเข่าซ้ายทีหนึ่ง ยกนี้ซามานออกมาเดินเข้าหาแล้วครับเอ้าครับ แทงเข่าซ้ายทำได้ดีครับ Lerdsila Saman แทงเข่าซ้ายเหมือนกันครับหน้าท้องของ Lerdsila ขึ้นบนครับลูกนี้ไม่โดนครับทางด้าน Lerdsila เตะซ้ายล่างครับแทงเข่าเขาที่หน้าท้องสักทีหนึ่ง
ไม่ใช่ครับเขาเพิ่งแจ้งผมเมื่อเช้าว่าขอให้ผมเป็นพิธีกร ผมก็เลยบอกผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
เอาละครับเดินแทงเข่าเหมือนกัน
ใช่
เข่าซ้ายนั้นไม่โดนเข่าขวานี่เข้าหน้าท้องของเลิศศิลา
เดี๋ยวเสร็จแล้วผมเปลี่ยนชุดข้างหลังแล้วก็คืนให้พี่ได้เลยดีไหม
เอาละครับขยับครับซามานแทงเข่าขวา
ร้านเพื่อน
Lerdsila แทงเข่าซ้ายครับซามานแทงเข่าขวาครับ ลูกนี้ มาดูเหลี่ยมนี่มา Lerdsila กระตุกดอกนี้ล้มไปเลยครับทางด้านซามานถีบซ้าย จะยิงหมัดลูกนี้ Lerdsila หลบไปได้ครับ ซามานเดินหาแทงเข้าขวาแทงเข้าขวาแต่ก็ยังไม่เข้าเน้นๆครับเอาครับเหลี่ยมหลักเหลี่ยมลูกนี้โอ้โหครับ อืมดีครับเหลี่ยม Muaythai นี่พลิกนิดเดียวครับ ขาลอยเดินอัด หมัดซ้ายขวาครับ ซามานกรรมการบอกแยกครับ ออกมาว่ากันใหม่กลางเวทีว่างั้นฮะ ซามานเดินเข้าหามเดินครับ ยิงหมัดซ้ายไม่โดนครับ Lerdsila หลบไปได้แทงเข้าขวาที่หนึ่งซามานตีเข้าขวา โอ้ยครับดึงหลบลูกนี้ทำได้ดีครับแล้วก็โต้ด้วยขวาเหมือนกันครับอ้าวแล้วครับซามานโต้ด้วยแข้งซ้ายเหมือนกันครับ เดินยิงหมัดแล้วครับแต่ว่า Lerdsila นี่หลบทันครับสายตาดีฮะ โอ้ยครับเดินแทงเข่าซ้ายทีหนึ่ง Lerdsila เข้าหน้าอกของซามาน ซามานตีเข่าขวา โอ้หลอกจะแทงเข่าขวายิงเข่าซ้ายครับทางด้าน Lerdsila ดึงตัวหลบออกมา กรรมการบอกแยกครับ ถีบซ้ายหน้าท้องสักทีหนึ่งซามานเดินหน้าครับ บทยกที่สองครับ
Round three, final round. ยกสามยกสุดท้าย
มาชมกันต่อในยกที่สามยกสุดท้ายครับ ของมวย คู่ที่เจ็ดของรายการวันนี้ครับ Saman Ashouri นะครับจากอิหร่านมุมแดงครับพบกับ Lerdsila ท็อปทีมภูเก็ตครับมุมน้ำเงิน แข้งซ้ายถีบซ้ายครับซามานเดินแทงเข้าขวา Lerdsila ตีเข้าขวาซามานตีเข้าขวา เข้ามาตีเข้าขวาครับซามานเอาละครับ Lerdsila ดักแทงเข้าซ้าย ซามานก็ตีเข้าขวา ขยับขยับ นะครับ ถีบเข้าไปที่ หน้าท้องที่หนึ่งเอาละครับซามานจับขาได้เตะขาตัวหนึ่งครับยิงมาซ้ายไม่โดน ซามานตีเข้าขว เบาๆแล้วครับ เดินยิงหมัดครับยังไม่โดนครับซามาน แทงเข่าขวาเข้าที่ลำตัว เออ หลอกฮุกยิงหมัดขวาแล้วเข้ากอดวงใน ซามานยังเดินอยู่ครับยกสุดท้ายแล้วโอ้ครับเตะลูกนี้ผ่านหน้าของทางด้าน Lerdsila ไปครับแทงเข้าขวาทีหนึ่ง Lerdsila ขยับขยับ ตีเข้าขวาครับซามานที่เข้าซ้ายตีเข้าขวาก็ยังติด ลูกกันของ Lerdsila ครับขยับขยับแล้วครับเตะลูกนี้ Lerdsila ดึงตัวหลบทำได้ดีครับเดินเข้าชก ก็ยังไม่โดนครับ ซามานเดินหน้าครับ การประกบ วงในกันก็ ออกอาวุธยังไม่ได้ครับต่างคนก็ต่างกันได้ดีครับเอาละครับต่อยซ้ายขวาครับติดการ์ดของ Lerdsila แทงเข้าขวาครับทางด้าน Lerdsila แทงเข้าขวาแล้วพลิกเหลี่ยมออกมา สามารถล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ดึงตัวทำได้ดีครับทางด้าน Lerdsila ดึงตัวหลบโอ้ครับศอกกลับลูกนี้ฮะ โอ้ สามานตีเข้าขวาได้ทีหนึ่งหมดยกที่สามยกสุดท้ายครับตัดสินโดยคะแนน
ขอเสียงดังๆปรบมือให้กับนักมวยด้วยครับ ผู้ชนะนะครับอยู่ในมือผมแล้วครับตอนนี้ครับ The winner, your winner, fighting out of the the Blue corner.
ผู้ชนะมุมน้ำเงินครับ Lerdsila ท็อปทีม ภูเก็ต ท็อปทีมภูเก็ตเป็นผู้ชนะคะแนนครับ
เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านพิทยาเพ็ญประชุมนะครับ ผู้พิพากษาศาลอุทธรภาค แปด ขึ้นมามอบรางวัลให้กับผู้ชนะเพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยและรายการด้วยครับผม นะครับ คุณดูสิตนะครับผมจะมอบรางวัลให้นะครับผม คุณ Lerdsila ท็อปทีมภูเก็ตครับผม